สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้พามาชมงัวคอกบ้านๆของคุณแม่อีกแล้วจ้า บ่ได้ออกจากคอกเลยจ้าพี่น้องนี่ ออกจากคอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทั้งคอกนะมันแห้งแล้ง มันบ่มีหญ้าดอกจ้าพี่น้อง พี่น้องเหลียวลงไปท่งนา เหลียวลงไปท่งนาเลยจ้าพี่ ว้าย โอ้ย ย่างมาทางหลังเกือบแม่นตำคน ป๊าด เลือดอิหยังออก จ้าพี่น้อง ท่งนาก็แห้งแล้งบ่มีหญ้าเนาะ ไฟไหม้ท่ง พี่น้อง ดำปื้อๆอยู่ทางพุ้น งัวก็เลยต้องจำเป็นต้องอยู่กับคอกตลอดเลยจ้ะ กินบ่อิ่มนะจ้ะพี่น้อง กินเฟือง แต่ว่าดีแต่ว่ามันเป็นเฟืองใหม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฟืองที่หอบมาให้มันบ่ค่อยกินแหมพี่น้อง สะถิ่มเบิด ไก่ก็เขี่ย งัวก็เลือกกิน บ่คือเฟืองอัดก้อน ถ้าเฟืองอัดก้อนมันจะกินดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอัดก้อนมา มันระบบตัดเฟืองเนาะ ตัดมา เอาเป็นท่อนๆมา งัวก็เลยกินง่ายกินดี แต่ว่าเฮาหอบมาให้นี่ อุยุอาญาหอบมาให้พี่น้อง มันบ่ค่อยกินเลยจ้ะ ถิ่มเคิ่งหนึ่งเลย ฟางนะ ใจอีสานกับเฟียงพี่น้อง เฟียง งัวก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องนี่ บ่ได้ปล่อยออกท่งจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี่งัวคุณแม่ล้มจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง ที่มาถ่ายคลิปเกี่ยวกับงัวมื้อนี้ อยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะพี่น้องเนาะ ว่างัวนี่ มันมีผลเสียเด้อจ้ะ กับการที่มันกินอาหารบ่สมบูรณ์ เช้านี้คุณแม่ตื่นมา งัวคุณแม่ แม่นี่ล้มจ้ะพี่น้องนี่ มันล้ม มันนอนอยู่ลุกบ่ขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง ลุกบ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นเด้พี่น้องนี่ ขาลอย ขาคล้ายๆขาบ่มีแฮงจ้ะพี่น้อง มันบ่ลุก คุณแม่ก็เลยโทรไปหาหมอ หมองัวจ้ะพี่น้อง หมอเพิ่นก็เลยว่างัวมันอาจจะขาดสารอาหาร มันกินบ่อิ่ม มันขาดเกลือแร่ อาหารบ่เพียงพอสำหรับงัวใหญ่ งัวแม่ม่านนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็ท้อง ท้องเพิ่นก็ 7 เดือนกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง 7 เดือน 8 เดือนเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าเฮ็ดเขาลูก อย่าเฮ็ดเขา คุณแม่ก็เลยถามหมอเนาะ เพราะว่าปีกายนี่งัวคุณแม่น่ะตายตัวหนึ่ง งัวใหญ่ เป็นลักษณะเดียวกันเนี่ย คุณแม่ลาวบ่อยากให้มันเกิดอีกจ้ะพี่น้อง งัวตัวนั้นท้อง 3 เดือนแม่จ่อยจ้ะพี่น้อง กินอาหารบ่เพียงพอ เฮ็ดให้เพิ่นจ่อย แล้วก็บ่ได้กินพวกอิหยังก็เกลือแร่นะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นล้มในคอกเนาะ ล้มนอนในคอกพี่น้อง ล้มแล้วลุกบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นเป็นแผลกดทับ แผลกดทับนอนอยู่ในคอกเดือนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็เลยตายเนาะ คุณแม่ก็เอามาฝัง เอามาฝังไว้ บาดนี้ปีนี้งัวแม่นี่มื้อเช้านี่พี่น้อง ลุกบ่ได้ แม่ก็ตกใจเนาะพี่น้อง ย้านเพิ่นเป็นอีหยังเนาะ ก็เลยฟ้าวโทรไปหาหมอ หมอเพิ่นก็แนะนำว่า งัวมันอาจจะขาดสารอาหาร กินบ่เพียงพอ พวกเกลือแร่ พวกหยัง พวกไอโอดีน พวกอิหยังล่ะของงัวนี่ มันก็อาจสิขาดเนาะ เฮ็ดให้งัวนี่ขาอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ คุณแม่ได้ยินเสียง คุณแม่ก็ฟ้าวไปซื้อหัวอาหารงัวแม่ลูกอ่อน งัวท้องพี่น้อง ไปซื้อหัวอาหารงัวท้องมาสอบหนึ่ง 400 กว่าบาทเนาะพี่น้อง แล้วก็กับเกลือแร่มาสองก้อนพี่น้องนี่ เอามาแขวนไว้นี่ ปกติแต่ก่อนคุณแม่ก็ให้กินอยู่ดอก บัดทีนี้มันกินแน่ มันก็เอาเขาตำเขาส้น มันก็เลยหัก มันเฮ็ดถิ่มนะพี่น้อง มันเฮ็ดถิ่ม มันหลายโต มันเฮ็ดถิ่ม แม่ก็เลยบ่ซื้อมาให้มันกินอีก ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นผลเสียแก่กับงัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะ งัวใหญ่ถ้ามันได้ล้มแล้วมันก็ โอ้ คุณแม่เห็นแล้ว บ่ฟื้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ให้เพิ่นกินเฟืองแหละพี่น้อง อยู่คอกกินเฟือง รอฝนรอฟ้าตกลงมาเนาะ รอหญ้าโป่งพี่น้อง ก็ไปเกี่ยวตอเฟือง เขาเจ้าเกี่ยวออกใหม่ๆ มาให้กินอยู่จ้ะพี่น้อง การเลี้ยงงัวนี่ก็ลำบากเด้อพี่น้องเด้อ ลำบากเนาะ งัวนี่มันมีผลเสียหลายอย่าง ถ้ามันกินบ่อิ่ม คืองัวคุณแม่ตัวนี้แล้วนี่ นมเพิ่นก็เริ่มตั้งเต้าแล้วพี่น้อง นมเริ่มไข่แล้ว เริ่มตั้งเต้ามาแล้วพี่น้องนี่ ท้อง 8 เอ้ย ท้อง 9 เดือนนะ เดือนเมษานี่ก็จะออกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ แม่ดำนี่ ก็อีโตนสงสารอยู่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคุณแม่ก็อยากขาย อยากขายพี่น้องงัว แต่ว่าก็บ่มีพ่อค้าบ่มีผู้ใดมาซื้อเนาะ ว้าย มาตำคนเด้ คันว่าขายเพิ่น คันว่าขายนี่เพิ่นสูนโลดงัวตัวนี้ ตอนนั้นโพสต์ให้แฟนโพสต์ขายว่าซั่น เตะแฟนเลย ขาถีบใส่แฟนเลย ยิ่งเว้าก็คำว่าขายนี่ สิขายมันนี่มันบ่ได้ แต่ก็สิขายจ้ะพี่น้อง แม่เว้าเล่นซื่อดอกลูก ถ้ามีผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ย เหลือกมันก็ เหลือกก็มักแท้ๆ งัวดำนี่ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อจ้า ไปกินน่อง สิ้นเดือนนี้ก็ออกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ อาจจะเป็นตัวแม่จ้ะ ตัวก้อนนี่ออกเป็นตัวเถิกเลย เป็นตัวเถิกแล้วพี่น้อง ตัวนี้อาจจะเป็นตัวแม่จ้ะ งัวดำพี่น้อง มีคนสนใจบ่จ้ะ นมเพิ่นก็กำลังสิไข่ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเล้าอูดรูดแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็คลอดแท้จ้ะพี่น้อง กับแม่ท้องนะจ้ะ แม่ท้องเมื่อกี้เนี่ยก็ขายจ้ะพี่น้อง ขายจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะพี่น้อง งัวคอกนี่ งัวคอกบ้านๆ งัวคอกบ้านๆ จ้ะพี่น้อง เลี้ยงธรรมชาติ การเลี้ยงงัวถ้าเฮาฝึกหัดให้มันกินดี หัดฝึกให้กินฮำกินหัวอาหาร มันก็อ้วนท้วนอยู่ มันก็งามอยู่ดอกพี่น้อง แต่เวลาถ้าคนอื่นเจ้าอื่นซื้อต่อจากเฮาไปนี่ ถ้าเขาเจ้าบ่เลี้ยงแบบเฮาเลี้ยงนี่ มันก็จ่อยตูบสูบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิจ่อยตูบสูบเลย ถ้าเลี้ยงบ่คือกันนะ คันเฮาเลี้ยงธรรมชาติน่ะ กินตามมีตามเกิด พอเจ้าอื่นซื้อจากเฮาไป เขาเจ้าไปเลี้ยงธรรมชาติ มันก็อยู่ได้ มันก็อยู่คงที่ สภาพมันจั่งซี้ มันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าคันเลี้ยงดี เลี้ยงเกียฮำเกียหัวอาหารให้กินกากน้ำตาล เลี้ยงดีๆ อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วนี่ ขายออกไปให้เจ้าอื่น พอเจ้าอื่นไปเลี้ยงบ่ดี มันก็จ่อยตูบสูบพี่น้อง คืองัวคุณแม่นี่ แม่นี่ ซื้อมานี่ ตอนที่ท้องว่างซื้อมานี่ 35,000 พี่น้องนี่ ซื้อมา เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นได้เลี้ยงเกียฮำพี่น้อง เพิ่นมีโรงสี เพิ่นให้เกียฮำ โอ้ย อ้วน เนื้อนี่ตันแน่นติ๊กพี่น้อง งาม จนว่าคุณแม่ขอซื้อเนาะ อยากขายให้ในราคา 35,000 พี่น้อง ตัวขาวนี่ บาดมาอยู่นำคุณแม่นี่ โอ้ คุณแม่เลี้ยงบ่ธรรมชาติแล้ว เลี้ยงให้กินหญ้ากินหยังธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงให้กินฮำ เลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง มาอยู่นำคุณแม่ก็เลยจ่อยพี่น้อง มาอยู่นำคุณแม่ปีหนึ่งแล้วนี่ คุณแม่ก็มาสม ซื้อมาได้ 2-3 เดือนเพิ่นขึ้น คุณแม่ก็เลยสม สมโตจ้ะพี่น้องนี่ ได้ออกมาก็ได้เป็นตัวเถิก เป็นตัวผู้นี่จ้ะน้อง ออกมาได้ 9 มื้อ 10 มื้อย่างบ่ได้นี่ ขาบ่แข็งแรงนี่ ขาบ่แข็งแรง นอนคอกอยู่ 9 มื้อพี่น้อง <laughs> อันแบกไปนำไปกินนม อันที่ลงคลิปอันแบกงัวน้อยพี่น้อง แบกไปหากินนมนำแม่ แบกไปแบกมา ขาเพิ่นนี่จ้ะพี่น้องนี่ ที่แรกออกมานี่ ขาเพิ่นนี่มันย่างบ่ได้นี่ ขาหน้านี่ ขาหน้าเป็นกงจงย่างบ่ได้เลยนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นย่างได้แล้ว เนี่ย ลูกแม่ขาวเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้นี่ โอ้ย ว่างัวลงนี่ จักสิส่ำใดพี่น้อง อันตอนเพิ่นท้องน่ะ เพิ่นงามๆ นั่นก็มีพ่อค้าน่ะมาให้ราคา 40,000 40,000 กับอีกแม่หนึ่งหั่น คู่กันซื้อมา คู่กันซื้อมาตัวละ 35,000 ตอนมันท้อง ท้อง 7-8 เดือนแล้วพ่อค้ามาให้ 40,000 บ่ขายจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นยังบ่อยากขาย เอาถ้าเบิ่งลูกมันว่าซั่น หลังจากนั้นมันก็งัวลง งัวลงตลอดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ทั้งแม่ทั้งลูกก็สิได้บ่ 40,000 พี่น้องนี่ ตะกี้ตัวเดียวนี่พระเจ้าก็ให้ 40,000 อยู่นี่ตอนท้อง บัดเดี๋ยวนี้นะได้ลูกออกมาแล้วนี่ 40,000 สิได้บ่พี่น้อง มาซื้อให้แน่ ขายอยู่จ้ะพี่น้อง ขายเบิดแล้วงัวอยู่คอกนี่ ถ้ามีผู้มาขอ ผู้มาอยากซื้อนี่พี่น้อง มาถอดมาหยังออกไป นี่จะขายเบิดแล้วบ่เอาไว้ดอกจ้ะพี่น้อง ตัวใดบ่ได้ขายก็จั่งสิเลี้ยงจ้ะพี่น้อง ก็บ่แม่นสิเซาเลี้ยงดอก ก็สิเลี้ยงต่อไปหั่นล่ะ แต่ว่าคันมีผู้ซื้อก็ขายหั้นนะพี่น้อง เด้บักเถิกนี่เด้ อันนี้ลูกแม่แดงนี่จ้ะพี่น้องนี่ ลูกแม่แดงนี่ เพิ่นได้ตัวเถิกจ้ะ เพิ่นได้ลูกเถิก อันนี้ลูก CY พี่น้องนี่ CY CY096 จ้ะพี่น้องนี่ สังเกตสัญลักษณ์ข้อลายๆ CY096 เป็นตัวเถิกพี่น้องนี่ ฮอดเดือนพฤษภานี่สิได้ปีหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดือนนี้เมษา พฤษภา อีก 2 เดือนครบปีจ้ะพี่น้องนี่ ยังบ่สนเข้าให้อยู่ เพราะว่าสนเข้าแล้วย้านมันบ่ใหญ่พี่น้อง นี่เป็นตัวผู้ ไอ้เพชรกล้า แม่เพิ่นก็ท้อง 8 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ขายอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้ามีผู้ใดสนใจก็ขายอยู่เด้อนี่เด้อ ท้องใหญ่ๆ ก็สิขายพี่น้อง ท้องเพิ่น 8 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง ท้องไข่อ่างล่างนี่ ช่วงนี้หน้าแล้งบ่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง อยากจ่อยแน่ กายนี่อ้วนอ้วนพี่น้อง งัวตัวนี้สูงประมาณ 150 กว่าพี่น้อง 150 พุ้นนะพี่น้องเด้อ 55 วัดเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่พี่น้อง งัวแม่นี่ขาใหญ่ นมก็บ่ใหญ่ปานใด นมพอดีงามพี่น้อง มีผู้สนใจบ่จ้านี่ ท้องใหญ่ๆ ก็สิขาย ใกล้สิออกก็สิขายพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาถามมาไถ่กันเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งัวอยู่นี่ 13 โตจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวใดก็ทักมาเด้อจ้ะนี่ แม่ดำนั่นสิออกสิ้นเดือนเมษาก็ออกแล้วจ้ะพี่น้อง แม่ดำดำ แม่ดำดำเพิ่นชื่อว่าแม่โชค ขายจ้ะ อันนี้ก็เป็นงัวกี้นี่ ลูกงัวกี้นี่งามบ่พี่น้องนี่ นี่นั่นแม่เพิ่นนั่นแดงๆ น่ะ กินอันนั้นอยู่หั่น นี่แหละลูกงัวกี้นี่ <laughs> ออกเอาเอง คนไปเฮ็ดงานเซ้ย เพิ่นออกมานี่พี่น้อง กลับมานี่ จั่งว่าเห็นว่าลูกงัวแล่น เพิ่นออกเองเลย บ่ได้ยากนำเพิ่นดอก งัวกี้เลี้ยงง่าย นี่จ้ะ แม่ดำๆ นี่ สิ้นเดือนเมษานี่ก็ออกจ้ะพี่น้อง ขายเบิดแล้วจ้ะพี่น้องอยู่นี่ อันนี้ก็ลาล่านี่ พันธุ์หูยาวนี่ แม่เพิ่นตายนี่ แม่เพิ่นอีจ้อยนั่น ที่ว่าล้มในคอกหั่น นอนติดคอกเลยพี่น้อง เป็นแผลกดทับนั่นตาย อันนี้ก็ลูกชายจ้ะพี่น้องนี่ ลูกได้ 4 เดือนจ้ะนี่ ขายคือกันจ้ะนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ งัวน้ำเลี้ยงบ่พอจ้ะพี่น้องนี่ น้ำเลี้ยงบ่พอ แม่ย่างอยู่นี่ก็ได้ลูก ลูกกระเถิกจ้ะพี่น้องนี่ ก็ขายคือกันจ้ะพี่น้องนี่ ขายเบิดแล้วจ้ะ งัวอยู่นี่ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ไปลูกไป หากินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ หากินน้ำ เลี้ยงในคอกจ้ะพี่น้อง เดือนนี้ เพิ่งเดือนละ เดือนเมษานี่พี่น้อง เลี้ยงในคอกเลย งัว ปล่อยออกไปก็ย่างเมื่อยซื่อๆ เนาะ นี่จ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจ เบิ่งคลิปแล้วสนใจก็ทักมาจ้ะ มาถามมาไถ่ ขายเบิดละจ้ะพี่น้อง ท้องใหญ่ๆ มื้อนี้ก็ขายเบิดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็อากาศเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้า หวัดดีจ้า